วันนี้เราก็มาทำการให้ ธาตุอาหารรองเนาะ คือแคลเซียมโบรอน ให้มะเขือติดลูกดก แล้วก็ติดทุกดอกที่ออกมา เพราะว่าช่วงนี้บ่มีแดดเราต้องให้เนาะ ในผู้จัดการ ในผู้ ปฏิบัติการ มานี้เรามาฉีดแคลเซียมโบรอนเนาะ เฮ็ดให้ดอกมะเขือเนี่ยติดทุกดอก ถ้าบ่ฉีดเนี่ย ช่วงเนี้ย บ่มีแดด มันเฮ็ดให้มะเขือบ่ติดลูก ถึงอีมีดอกก็บ่ติด อันนี้ฟังฟังนี้ใส่ขี้ไก่นะ ฟังขี้ไก่ ฟังนั้นบ่ใส่ขี้ไก่ เรื่อง อยู่ ฟังบ่ใส่ขี้ไก่ก็ได้ มะเขือมักขี้ไก่ แล้วก็ ตัวมื้อนี้ผสมยาใบงามให้ไปหอมเนาะ คือปุ๋ยทางใบอะ พวกแคลเซียมหรืออะไรนี่คือ ธาตุอาหารรองของ พืชผัก ที่เราต้อง จัดทุกๆเดือนละ คือสิบห้าวันครั้งก็ได้ เดือนละสองครั้งเนาะ บรรยากาศ หมอกลง สวยงาม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ คนดึงสายก็ต้องรู้จังหวะเด้ <laughs> ดูแลปลาดุกลูกกันนี่นะ มะเขือนี่นะ พามาดูความแตกต่างต้นที่บ่ใส่ใส่ขี้ไก่กับใส่ขี้ไก่เนาะ ฝั่งนั้นบ่ใส่ขี้ไก่เนี่ย แต่ฝั่งเนี้ยใส่ขี้ไก่ ความแตกต่าง